สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาพอเราอยู่เต็นท์มังกรแล้วครับ มือชกมวยครับมื้อนี้อยู่เต็นท์มังกรอุดรธานีอันนี้เพิ่น
อ่ะ
เพิ่นฮู้ว่าอ้ายสิมาเพิ่นมานำน่ะ
อ่า
ตามว่าฮอดพี่เลยเด้นี่
เออเออดีดี
เป็น
จำได้บ่
ดีเจ้าเจ้าจำได้จำได้จำได้
บุพเพอารวาส
เออ
ซื้อหยังก่อน
ซื้อซื้อออนไลน์ออนไลน์เออออนไลน์ออนไลน์
จำได้ <laughs>
เออ
จำได้อยู่
อันนี้มีกำลังใจอะไรเด้อมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ช
ครับ อ่า
มา
กเนาะ
ครับ
เชียร์
ครับผม
มาเชียร์โดยตรงเลยเด้นี่
ครับครับ
อืม
ครับผมครับ
แต่ว่าได้ชกบ่
บ่ได้ซกครับบ่ได้ซกนะครับ
แต่ว่าแข่งกินเนาะ
ครับยังกินครับผม
คันสมมุติว่าถ้าชกมานี่ ชกกับคนนี้ได้บ่
โอ้ยบ่ดอกครับผม
ให้ยืนเทียบกันเบิ่งดิ
โอ้ยบ่บ่ครับ
นี่มันเป็นนักมวยนี่
บ่เลยครับ
จับเบิ่ง
บ่เลยครับ
จับเบิ่งจับกำเอากำเบ่งกล้าม้
โอ ยครับ
เอาจับ
เออ
คือคือหยัง
อะ
จับกล้ามแล้วคือหยัง
ไอ้ก็คือแบบเอ่อ จับกล้ามให้กำลังใจครับนี่
เอาบ่คือกบบ่
บ่ครับโอ
บ่คือกบ้ ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
อายุจักปีเนาะนี่เนาะ
เอาถามนะทำสัมภาษณ์เบิ่งอ่ะสัมภาษณ์เราเบิ่งว่าอายุเท่าใด
สัมภาษณ์เลย
นะ
อาอายุเท่าใดครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า อ๋อยี่สิบเก้าครับโอ้นึกว่ามันอายุ
สูงเท่าใดอ่ะ
สูง
สูงเก้าสิบห้าครับ
สูงเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า ครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับผม
คนตัวเล็กที่สุดในโลก
ตัวเล็กที่สุดในโลกบ้านนี่เลยเนาะครับ
บ้านอยู่พิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
ครับ
อ๋อครับ ครับครับครับ
สูง
ครับ
สูงตัวยางไปได้ยางไปใกล้เทียบเทียบกันนี่ไอ้เทียบเทียบกัน หันไปหันหน้าไปพูด <laughs> เห็นไหม
แหม พอดีเลยเว้ย
พอดีเลยพอดีเลย
ก็ดีติ้ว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 
ครับกำลังใจครับกำลังใจ
อันไออีหลีบ่อันเออมันมีคลิปอิหยังอยู่ใน TikTok อีกอะที่ว่าไอ้ของห้องน้ำผู้หญิงมันอีหลีบ่
อ๋อคลิปใน TikTok กับเอ่อของน้ามีเงินบ่แม่นอยู่แม่น
แม่น ไปคือได้เข้าห้องน้ำผู้หญิงครับ
เอ่อเขา
มันมันพอกระเทินบ่เรื่องไหน
มันมันแบบว่ามันเอ่อมัน
ดึกแล้ว
มันจะเป็นช่วงทางใดล่ะแบบว่ามันเข้าห้องน้ำยิ่งแล้วมันมันบ่มีมันหม้องเข้าแม่น เออจักสิว่าจั่งใดล่ะ
ห้องน้ำผู้ชายบ่มี
มันมันมันด่วนมันด่วนอีหลีนะก็เลยเข้าห้องน้ำยิ่ง
อ๋อห้องน้ำผู้ชายมันปิด
อาจสิแม่นบางเที่ยมันเต็ม
มันเต็มห้องน้ำเต็มก็เลย
เออ เออบางเที่ยก็บ่เต็มแต่ว่าเขาซื่อนี่แหละ
เขามันบ่มีคนมันบ่ก็เลยเขา
แม่น
ก็เลยเขาโอ้อาบน้ำบ่
เออ เอาไปปวดไทยปวดฉี่ซื่อฉี่ไปเถอะ
หวัดดีสิเอาเอามาแม่เอาบอก เอาบอกเพิ่น เอาบอกบอกน้องจังไดว่าเออ
ฮะ
เอาคิดฮอดป่ะนี่
คิดฮอดตัวจำได้อยู่
ว่า
เออคิดฮอดตัวเนาะ
โอ้อากาศร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ เออครับ
อยากกินชาเขียวแหม
เออครับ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 
อยากกินชาเขียวแหม ไอเลี้ยงได้บ่
เออโอ้ยนอนจักสิวางเด้นะตอนตอนเลี้ยงตัวตัวมักเข้าไหมเออตัวต้องเลี้ยง
เอาบ่แม่นต้องให้ผู้บ่าวเลี้ยงตัวเนาะสิผู้สาวเลี้ยงจังได๋
ว้ายมาเข้าต้องเลี้ยงตัวเนาะอันน่ะ
อุตส่าห์ตามมาเชียร์ฮอดพี่ฮ้อนก็ฮ้อนน้ำก็บ่ได้กินนี่
เออ
เลี้ยงลูกชิ้น
เอ อ
นี่ลูกชิ้นก็มีนี่
เออจักอยู่โอ้ย
เลี้ยงเลี้ยง
สิวางเด้เนาะ
เลี้ยงแล้วเรียบร้อยอะ
โอ้ยนะ
เลี้ยงจะเครื่องไม้ก็ได้ลูกชิ้น
โอ้ยนี่ว่า อ
เอามาตั้งไกลได้นี่
โอเค
มาเชียร์นี่ มาเชียร์ ถ่ายเชียร์ติดขังเวทีเลย
อืม
เอาคำคมให้เราเนี่ยเอา
จ้า
คำคม
อ่า
เดี๋ยวความกินฮอดคำคมกินฮอด
เข้มความคิดหอนวะเอ่อ ความคิดถึงเป็นความรัก แต่ความ เป็นแฟนต้องแต่งงานโอเค
มันเป็นหยังกับแต่งงานผมอยากรู้คือยังเจ้าต้องมีคำว่าแต่งงานพอหยัง
อ๋อก็ อ๋อก็แต่งงานตัว
จะเอางานศพงานบวชได้ปะ
โอ้ยมันก็ได้เบิดนั่นแหละ
เอาลองงานเอาคำคมงานศพดิ
รักการศพ
เออ
ต้องเผาอย่างเดียว
โอ้ ไปไปโอเคโอเค